Kaufhaus des Westens นะครับเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ก่อนที่เราจะไปที่ห้างสรรพสินค้านี้นะครับ เราก็จะไปกันที่ย่านช้อปปิ้งหรือว่า Friedrichstraße กันก่อนนะครับ Friedrichstraße นะครับเป็นย่านช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงที่สุดในเบอร์ลิน แล้วก็เป็นหนึ่งในถนนที่สำคัญที่สุดในเมืองนะครับ ถนนนี้ตั้งอยู่ในย่านมิทเทอร์นะครับ ซึ่งเป็นใจกลางของกรุงเบอร์ลิน แล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าและธุรกิจของเมืองนะครับ ย่านนี้มีร้านค้า มีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร โรงแรม แล้วก็สำนักงานต่างๆ ที่รองรับทั้งนักท่องเที่ยวและชาวเมืองนะครับ ถัดจากย่านช้อปปิ้ง Friedrichstraße นะครับ เราก็จะไปกันต่อที่ห้างสรรพสินค้า Kaufhaus des Westens นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ KaDeWe นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และหรูหราที่สุดในกรุงเบอร์ลิน โดยในห้างสรรพสินค้านี้นะครับจะมีทั้งหมด แปด ชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่แตกต่างกัน เช่น แฟชั่น เครื่องสำอาง เครื่องประดับ และก็ของฝากนะครับ โดยชั้น หก ของห้างสรรพสินค้านี้คือ food hall นะครับ หรือห้องอาหารที่มีร้านอาหารระดับหรู และก็ร้านขายอาหารคุณภาพสูงนะครับ รวมถึงอาหารจากทั่วโลกที่นำเข้ามาจำหน่าย